ยังท่านเด็กเวลา
ลุงกับใครนะ
ลุงกับพี่เล็ก อะไรครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ซีแมนซีแมนซีแมนลูกยายเป็น ฝั่งนี้เป็น ทีมงานจากสองเกอเพชรบุรีปักเข้าให้เลยครับเจ้าลุงนะครับ แอดมินเคยโดนนะครับโดยโดนเจ้าลุงฝั่งนู้นนะครับเตะอัดหน้าจอโทรศัพท์แตกไปแล้วนะครับ เตะที่รับ ใครที่รับชมตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เอาเจ้าลุงเตะมาเรียบร้อยไหมโอ้โห ทักทาย บังโก้ด้วยนะครับ สองเกอสู้ๆครับว่างั้นโอ้โหนะครับบังโก้นครปฐมนะครับ ฝั่งนี้เป็น เสียเลนะครับหรือว่าพี่ แพ้ให้แก่เจ้าดีดีบ้านมะขามนะครับตะกร้อเดี่ยวนะครับ เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าลุงปักเข้าให้เรียบร้อย ทักทายทั้ง10ท่านนะครับที่รับชมอยู่ตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิด ยกขึ้นไป เตะเรียบร้อยโอ้โหนะครับ เอาเปิดหัว เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าลุงเตะ ทักทายอนันต์ยุงทองด้วยนะครับ แต้มเท่าไหร่นะแมน 0-4 นะครับ เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปอยู่ที่บังไว้เตะเรียบร้อย อยู่ในวัดบ่
ครับไม่แข่ง
บางมองตอนนี้ไม่อยากไปหรอกเขาเปิดเพลง มันตีลิขสิทธิ์เพลง
อ๋อ เพลง
อยากได้ไหลสดชั่วมือนี่มีเพลงไม่ได้เลย จะแช่ยังไม่ได้อยู่ นั่นอุ้ยกู
ซ้ายสุด
เอายกขึ้นมา
ชีพจรสับสนครับลมปาก
เตะแรงจริงนะครับเจ้าลุงนะครับโอ้โหแอดมินปัดเกือบไม่ทันนะครับ เกือบโดนปักแล้วครับมันปักแล้วครับปักเต็มมือ ซีแมนยืนยิ้มเลยครับบอก
นิดเดียว นิดเดียว ต้องเกี่ยวอะไรอยู่เดียวเลย
อย่างนี้ก็ไม่ไหว เกี่ยวได้เตะไม่ได้แก้คืนเลย เกี่ยวลูกหนักแล้วเตะให้คืนใช่ไหม
โอ้โหนะครับเจ้าบางออยนะครับทั้งเกี่ยวทั้งเตะนะครับ
ปาดยาวแล้วปาดยาวแล้วปาดยาวแล้ว โอ้หามเลยลาบร้อย เสียฟันนี่หน่อยเดียวไปอะไรเลยวะ ต้องซ้าขอลูกพี่ เดี๋ยวปะเนี่ย
เตะยังครับ มาไกลมาเรียนหมด
เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปอยู่ที่จอยเตะโอ้โห
แน่นไหม เตะแน่นเต็มเท้าดี ทุกเม็ดเลย
ผมมันไปถ่ายไอ้ช็อตที่มันเตะสัก ไม่เกิน 2-3 นาทีนะ
ขายาวนะ
ถ่ายแล้วก็ ถ่ายยาวก็ได้ เอาแค่มัน
ขาก็ไปต่อ
ฮะ
ขาก็เอาไปต่อ ขาโหลดแคปคัด
นั่นแหละถ่ายวิดีโอสั้นๆนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยกู
ไปใส่ละวะ
เอาหูละลบเอากล้องลบ เตะหนักเตะแรงจริงนะครับ เจ้าไอ้ บางออยนครปฐมนะครับ บางออยสองเกอจากเพชรบุรี มาอีกแล้วโอ้โห
เป่าหมดเลยนะครับ
เตะลง บ่เจอเลยเตะมันลง
เอาเปิด เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าออยเตะโอ้โหนะครับซัดเต็มข้อล่อเต็ม
หนักจริงเลย
แมนแมน ไอออยบ้านมันอยู่สีเกตคนไหนนะผู้สิงห์เหรอ โอ้ยอันนั้นมันไอทิวนี่หว่า นั่น แล้วมึงนั่งเฝ้าขวดทำไมไม่เอาขวดออก ฮะ อ้าวเสิร์ฟดีนะครับทัดเน็ตลงนะครับ เอายกขึ้นไป
มันขาวๆอะภาพ ขนาดยกไม่ได้ยังเตะได้
นาทีครึ่งพอดีได้ลง
เกินไปนะ เตะทุกช็อตเลยนะ
เอาเปิด เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าลุงเตะมาเรียบร้อยไหมเรียบร้อย
เอามาเซามันเสียคาย
1-8นะครับเอาเปิด เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าออยเตะเรียบร้อย
ได้แรกรู้ได้แรก เดบิดสะโพกความ
เทศบาลก่อน
นี่คมไหมครับนี่คม
ว่างๆอย่างเงี้ย
เอาเปิดหลังเท้าอยู่ที่เจ้าออยเจ้าออยยกขึ้นไปเจ้าออยเตะไปจากท้ายคอร์ดโอ้ย โอ้โหนะครับ
ใช่แน่ลูกที่สอนไว้อะ
แตกเตะได้ ยอมเลย
1-8นะครับ เอาเปิด เอาเตะจากท้ายคอร์ดโอ้โห ออกนะครับ
วันนิดเดียวนะ
ไล่เสียพอดีเลยออก มันโค้งออกไปสิ แล้วก็เตะ
หรือพี่โทรศัพท์แต่นะหรือพี่
วิทย์นะเดียว
2-8นะครับ
เดียวนะพี่
เอาเปิด
ตรงไม่ได้
เตะบิดสะโพกไปแฮะ
2-8โอ้ไม่ข้ามนะครับ
ไปอยู่ลุงแล้วใครนะ คนชงให้ลุง
ไอ้ทิม เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าลุงเตะมาเรียบร้อย 8-2นะครับเอาเปิดหัว เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าลุงเจ้าลุงเอามวงมาก่อนโอ้โหแก้ไขได้ดีนะครับ
ดีนะ หมวกยึกยัก เห็นตีหัวมีเหลี่ยม
2-8นะครับเอาเปิดหลังเท้าเอายกขึ้นไป โอ้โหนะครับ
แล้วคนหายกัน ถ้าเป็นแท็กซี่กับไอ้ก็ด่ากันโอ้ยยกกันแล้วว่าต่ำนี่ นะ แล้วก็ไม่เลิกเตะเราไม่เลิกไลฟ์นะครับเกมนี้นะครับผม
8-2 นะครับ เอาเปิดหัว เอายกขึ้นมาอยู่ที่จะล่วงเตะโอ้โห2-8นะครับ
คุณเนี่ยท่านแรกข้ามหัวสู้ความหัว
ตีหัวดี
2-8นะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าไอ้เตะเรียบร้อย
อีก2 ลูกเกมละ เกม10เลยนะ
แม่นถอยหน่อย9-2แต้มเดียวเกมนะครับแล้วก็คู่นี้เตะเกม10เอาเปิด เอายกขึ้นมาอยู่ที่จะลุ่งปักเข้าให้เรียบร้อย
ไม่ เล่นให้ตะข่อยใช่ปะ
2-9นะครับเอาเปิดหัว แต้มเดียวแล้วครับเกมไม่เกมเอาเปิด เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าลุง โอ้ยังไม่เกมนะครับ9-2โอ้ไม่ข้าม ต่อ เกมไม่เกมนะครับ ยังไม่เกมนะครับ
ลูกนี้ก็ยกไม่ได้นะแต่เตะได้
ไก่ยกไก่ ไม่ได้หมด
ยกนี้ไปไหนก็เตะได้นะถ้าอย่างนี้นะพี่ยกเตะตายเลย เกี่ยวคืนเกี่ยวกลับ
ရိုက်တာလည်းပဲရောဒါပေမဲ့အဖမ်းကဒီဘက်ဖမ်းကောင်း
ဖမ်းတာ
နော်ချင်း ပန်း တာသွားတာရိုက်တာသူငါငါတည်တယ်ပဲဖမ်းတာဒီဘက်ဖမ်းတာသွား
ဒီ ဖမ်းတာ ဒီဖမ်းလဲတာနော်ဖိုက်တာချင်းမှလည်းဒီကောင်ကပိုပြည့်နေတယ်
အဲဒီကောင်ပြေးသူကချော့ရိုက်လဲရတယ်သူ့သဘောဟိုကောင်ကဟိုဘက်ချမ်းအားရွယ်ဒါပေမဲ့ဟိုကကျန်းတယ်အားပါတယ်ဒီဘက်ချမ်းကသူ
ကြည့်အဲ့ဒါတွေကအများကြီးပဲညမိုင်ထားခဲ့တာ
အမှန်မှာတချို့လူရိုက်မနိုင်တော့
အဲ့ဒါမျိုးကဘလို့မှရိုက်လို့မ ရဘူး
พี่ขาลงมาบ่ โอ้โห
ဒီမဲ့တဲ့ နော် တော့ ဖမ်းမိုက်ချူချူ
အမှန် အဲ့လို မျိုးလက် အဲ့လိုမျိုးတော့ကဝေးရဆိုတချို့လူကရိုက်ထောင်သွားတော့
နောက်ခဲညင်းတော့ဟိုဘက်ကတော့ပါသေးနော်နောက်ခဲညင်းလေးပါ
ဟာ
အေးထောင်ပြီးတော့ဘယ်တော့သွားမလဲ
စစ်ချက်ကဒီဘက်စေဒီဘက်စေ
ပြန်မေး
ကျွန်တော်ပဲ ပြီးခဲ့ပတ်နှမျိုးသွားတာ
မေး အဲ့ဒါထဲပခတ်နိုင်တဲ့ကောင်တွေ ဆရာပြန် သွားတယ်
ဦးကြောပြော ခါကြော သူတို့နိုင်ပွဲကြော200ရနော်သူကြော100ပေးတယ်ကျွန်တော်မပြောဘူးလေဟုတ်လား100ပေးရင်ကျွန်တော်100ယူတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်မပြောဘူး
ဟိုကတော့သူများထည့်ပြီးမှဖတ်လို့ရတဲ့ကောင်တွေဆရာတက်ပြန်
ยังไม่เกมนะครับยังล็อกได้อยู่นะครับ
ပတ် စံ ကြောက်ရတော့
ฝ่ายราชวิภานะครับ
ကျွန်တော်အင်းနေ့ကျွန်တော်9000ခေါ်ကန်တယ်သူမကန်ဘူး
မရှိပါဘူးအဲ့နေ့ကသူ့ဟိုကောင်မရှိလို့ဟိုဝတ်ထုတ်ပြီးပတ်စံထည့်ပေးတယ်မရှိဘူး
คู่นี้เตะไป
အင်းနေ့ကကျွန်တော်ပြော တယ်
21 นาทีแล้วนะครับ
ကျွန်တော်လူပြုတ်သွားလို့မပြုတ်တယ်မပြုတ်တော့ကျွန်တော်ပြောတယ်
ပြုတ်ဆိုတော့ဘယ်လိုဖြစ်အောင်မသိပွဲ
ဟာ
အဲ့နေ့ကပွဲမပြုတ်ဆို တော့ဘယ်လိုဖြစ်အောင်မသိ
ကျွန်တော် ခေါ်လို့မရဘူးအင်းနေ့စပြီးကျဦးဒီဘာလို့မရဘူးဒီကလေသွားနော်အင်းနေ့ကရှိတယ်မဟုတ်လား
ရှိ
နော်အင်းနေ့ကဘာလို့လို့မရဘူးပြောတော့သူတို့လည်းအနိုင်ဆိုတော့ကိုဘချမ်းပဲထိုးမှာပဲဟုတ်လားမမောကြရင်နေအပြင်မှာ ကျွန်တော် အပြင်မှာနော်
9-5 นะครับเกมไม่เกม
ကျွန်တော်စစ်ထောင်တော့ထိသွားတယ်အပြင်တော့ထိရောအပြင်တော့ထိရောစစ်ထောင်ထိသွားတယ်သူများဘယ်လောက်ဆုံးကျွန်တော်မသိဟုတ်လားဒါတချို့လူရဲ့စိတ်ရောဟောကျွန်တော်လွတ်လွတ်စစ်ထောင်ထိသွားတယ်သူပြန်ပေးကြအောင်မယ်စိန်ခေါ်သေးတယ်ဒီကစိန်ခေါ်လာတယ်ခုခေါ်နေပွဲစိန်ခေါ်လာပြန်စိန်ခေါ်လာတယ်လူကောင်းလေးရရင်ပြက်ကန်မှာမဟုတ်လား
เตะตะกร้ออย่างนี้นี่เหมือนมองเห็นเก่งอย่างนี้เลย
ဒီဝတ် ထုတ်က
เมื่อกี้ผมโดนนี่มันดีเนาะเมื่อกี้เนี่ยก้อยอะผมเอาพันนึงดีเนาะมันมาหัวมันไม่ได้เอานะ ဒီမှာယုံမရအောင်နော်
သူလည်းပြစ်တာလိန်တော့မလိန်ဘူးဒါပေမဲ့သူပြစ်တာမပြစ်မတက်ပြစ်မတက်တော့ပြားတယ်ခေါင်းစား
သူကလေတယ်ဒီညပွဲစစ်လား
တော့လည်းကျွန်တော်တို့3လလောက်ရှိနေတယ်ကျွန်တော်တို့ကစီလုံးနဲ့
ยกมาอยู่ที่จะลุ่งเอาเตะมาเอามาแล้วมาแล้ว
ကျွန်တော်ပွဲဆက်တယ် သူက
ဇိုင်း ကံကောင်း
မွန်တရားပါသူကတနာက တကန်တော့မော်ရော
နောက်တော့
လာ
ခေါင်းတက်တဲ့ကောင်
အေးဒီမွန်နဲ့သူနဲ့ဒီအေယူဝါနဲ့
เอาเสิร์ฟมาโอ้โหเสิร์ฟออกนะครับ
အလုံးအလုံးနဲ့ဟိုကျွန်တော်ရဲ့ဟိုပြောပဲဟိုမွန်နဲ့ကောင်းကောင်းနော်
ထိုင်တိုက်ကြီးဆိုရင်3 3ဆိုရင်ဟိုမွန်ကပတ်တယ်ဒါပေမဲ့နှစ်နှစ်ဆိုရင်သူကကြတော့ဘယ်လိုပြောရှင်းဖမ်းနေဟိုကပိုပြည့်3 3ဆိုရင်ဒီကောင်နိုင်မှုခတ်တယ်ဒီကောင်က3 3ဆိုထိုင်တိုက်တာ
တော် သူတို့မှလူမခေါ်ပဲ
အားပါ ထိုင်တိုက်တာအားပို
လူမခေါ်ဘူးလေတော်တော့ကြဖမ်းကြပြောရပြချစ်ပြချစ်ပြပါ
အဲ့လိုကြာခန်းတယောက်တော့ပါလာမယ်ဆိုရင်
ဘယ်ကြထား
သူတို့ဖွင့်တော့
95นะครับ
တက်ကြည့်ဝဝပပနဲ့ ကြာ ခန်း
အော် ရတယ်ပြီး ဝင်ရတယ်
ကြာခန်းနဲ့ဆို
ကျွန်တော်ရတယ်ပြောနာ
เอาสุดๆเลยเหรอเห็นมันออกไปเลย
ဒါမှ လေကြီးကန်တော့မ လောက်နော်
ศอกหนึ่งอ่ะเที่ยวออกมาเลย
ဒီလိုမျိုးပဲကန်အလောက်တော့ပင်ပန်းဟုတ်လားဘောကောဆန်မဆိုတော့လားအလောက်တော့ပင်ပန်းပြီးတာ
ဒီလူတွေကိုနားလဲနော်ကိုမေးတင်
10 นาทีแล้ว
တလုံးတော့မပြီးနိုင်တော့
ခဏဖဆယ်မလား
ရက်တလုံးက10မှတ် ပဲ
เอาเปิด เอายกขึ้นไปเตะโอ้โห
အဲ့ ဒါမပြီးနိုင်သေးဘူး ကိုမရောက်တော့လာနေ
ဟိုကောင်ပတ်စံမပေးရကြောတင်းတယ်ဘာကြောင့်စောကြောင့်ပေးရဟုတ်လားကျွန်တော်ပြောကြောင့်ပေးနေရတော့ကြောင့်စောပတ်စံပေးဟိုမှာအေးဖြစ်တော့ကောင်ထိုင်လာတော့
အေးအဲ့ကောင်ဆက်တင်
โอ้ยเสิร์ฟดีนะครับมาแล้ว 6
အဲ့ကောင် စတင်လာ စတင်လာ ကျွန်တော်ပန်းကောင်း လောင်းတော့ကျွန်တော်သူ့မှာ900 ရမှာမပေးဘူး
6 ต่อ 9นะครับ
ဟိုပြီးခဲ့တဲ့ဟိုဘက်နှစ်တည်းကမပေးဘူးနော်အဝေးတောင်းတော့အဲ့ဒီကပြီးခဲ့ဟိုဘက်နှစ်ကမပေးဘူးပြီးခဲ့ဟိုတစ်ပတ်ကမှကျွန်တော်200ပေးတယ်မယူတော့ဘူးကျွန်တော်ဟိုကောင်အဲ့တော့ကျွန်တော်အကောင်ကျွန်တော်လွတ်တယ်အကောင်ပေးလိုက်မယူ900ပေးတယ်
အခုကျွန်တော် စောရင်
နှစ်လ လောက်စောင့်တော့200ပေး
ကျွန်တော်အခုကျွန်တော်စောရင်ပေးရနော်
6 9นะครับ
ကျွန်တော်ဘယ်လောင်းရတယ်ကို
เอาเสิร์ฟมาเอาโอ้ยังอยู่
အကောင် တမတ်ကနေရိုက်လာ တာ၄နှစ်ဖြစ်
ยกขึ้นไปเตะเรียบร้อย
ဘယ်လိုလဲဒီဘက်ပဲနိုင်နော်ဟိုဘက်လောင်းရတယ်
လူတွေကသုံးသုံးနိုင်ကိုเขาเตะได้หมด ดูในสนามเขาเตะได้หมด เจ๋ง
ตายแล้วไหม
96นะครับ
จริง
จับไม่ได้แล้วหัวหน้า หน
เอาโอ้เอาละครับ8-9เลยครับ
2 ต่อ
เอาครับตอนนี้แต้มคู่ขี้สูสีนะครับ9-8นะครับนำอยู่แค่แต้มเดียวนะครับแต่ก็เตะเกม10นะครับ
เกมก็เกมง่ายๆเนี่ย
เกมก็เกมง่ายเกิน โอ้ย ถ้าเปลี่ยนเสร็จไม่แน่นะถ้าเปลี่ยนเสร็จ
เมื่อกี้ถ้าเตะไม่ลงมีสิทธิ์แพ้ด้วย
ใช่ใช่
ทักทายจ่าเชียนเพชรบุรีนะครับจบไปแล้วนะครับสองเกลือชนะไป10-9นะครับ ทักทายจ่าเชียนเพชรบุรีนะครับจบไปแล้วนะครับ สองเกลือชนะไป10-9นะครับ